ครับสวัสดีครับ ระบบน้ำเป็นสิ่งสำคัญนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ ในการให้ระบบน้ำไม่ทั่วถึง หรือว่าน้อยเกินไปก็จะทำให้ทุเรียนตายได้นะครับ ระบบน้ำตรงนี้นะครับก็ใช้ ท่อสองนิ้วนะครับ แต่ท่อเมนนะครับ เราปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนมาเป็น สามนิ้ว นะครับ สามนิ้ว แล้วแยกออกมาเป็นสองนิ้วนะครับ และเป็นสาย พี อี หรือสายอะไรก็ได้ นะครับ หก หกหรือสี่นะครับ ผสม อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับ ในระบบนะครับ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง หนึ่งขวดต่อสิบไร่นะครับ เห็นไหมครับ ระบบน้ำจะ เพียงพอ ให้วันเว้นวัน นะครับ หัวมินิสปริงเกอร์ก็ใช้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ถ้าเปียกมากก็สามวันครั้งนะครับ กว่าจะมา ปรับ นะครับสภาพ และวิธีการได้นะครับ เราใช้เวลาหนึ่งปีนะครับ ว่า วิธีที่ดีที่สุดในการดูแลทุเรียนนะครับ คือ ใส่ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เพียงตัวเดียวนะครับ ในระบบน้ำ หนึ่งขวดนะครับ หนึ่งขวดต่อ สิบไร่นะครับ ได้ผลนะครับ ทุเรียนงาม ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ซึ่งเป็นงานทดลอง นะครับ เพื่อองค์กรและ เพื่อเป็นการเรียนรู้ นะครับ ในการทำการเกษตร นะครับ ของทุกท่านเลย กุญแจสำคัญ นะครับ คือ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ใช้ ในระบบนะครับ การ ดูแลทุเรียนนะครับ เห็นไหมครับ การให้น้ำเป็น เพียงพอจะ ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดี นะครับ เรามีการปลูกฝรั่งนะครับ ตอนแล้วก็ตัดมาแล้วก็ปลูกเลยนะครับไม่ต้องเลี้ยง ปลูกได้ครับ เนี่ยนะครับ ทุเรียนปลูกใหม่ติดแล้ว นี่นะครับ เห็นครับท่านผู้ชมความ